ชิ้นบักใหญ่ อื้อฮือ อื้อฮือ ขึ้นจมูกเลย สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel จ้า พี่น้องจ้า มีจะพามากินก้อยตับหวานพี่น้อง ผักก็จะมีผักแพรว ต้นหอม ผักชีจีน แล้วก็มะเขือจ้า พี่น้องจ้า กินกับข้าวเหนียวเหมือนเก่าจ้า พี่น้องจ้า มาพร้อมกับบรรยากาศธรรมชาติจ้า ก่อนจะไปกินกะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องนู๋เอ๋ Channel ในเด้อจ้า พี่น้องจ้า อย่าเฮามากินกันเลยจ้า ต้องรีบกินก่อน เดี๋ยวสิมีเสียงบ่พึงประสงค์เข้ามาอีก เดี๋ยวจะได้ตัดไอ้เสียงออกอีก <laughs> อื้อฮือ อืม ผักแพรวหอมหอม ออกเผ็ดร้อนๆเด้อ อั่น ต้นหอมคือกัน เผ็ดร้อน ซอยแบบติ่น ชิ้นใหญ่ๆเลยบ่ต้องเฮ็ดให้มันสุกหลาย ชิ้นบักใหญ่ อื้อฮือ อื้อฮือ ขึ้นจมูกเลย หือ ผักแพรวหอมหอม โอ้ย กินต้นหอมเด้เป็นขี้มูกยามนั้นเลยอะ แม่นไก่เฮาบ่น่ะ
อืม ไก่เราเบิดแล้ว
เผ็ด ต้นหอม อื้อหือ เผ็ดอันหอม อืม เอาอย่ามากวน อื้อหือ อืม อืม ต้นหอมฉุนขึ้นจมูกเลย อื้อหือ อ่ะอ่ะกินแบบ อืม สิได้บ่วนมากินผักอ่ะ ต้นหอมนี่แซ่บอีหลีเดะแต่ว่าฉุนแรงขึ้นจมูกอะ ฉุนหัวหอมแรงพี่น้อง เอ้ย ฉุนต้นหอมแรงพี่น้องขึ้นสมองเลยจ้ะ ไอ้มันแซ่บเดะพี่น้อง มันฉุนแบบว่าแซ่บอะเนาะ หัวหอมไอ้ต้นหอมจั่งซี้ เอ๋มักมักกินพี่น้อง ขนาดเป็นโรคกระเพาะแสบท้องเดะนี่กินพริกบ่ค่อยได้อะเนาะ แต่ว่าต้นหอมหัวหอมนี่ก็กินได้ แต่ว่าก็ออกร้อนท้องน้อยน้อยแต่ก็แต่ก็สู้จ้า ไผที่ต้องใช้เสียงพากย์ท้ายคลิปเด้อจ้ะ เพราะว่าก็รู้ๆเนาะมีเหตุที่ไม่พึงประสงค์มีเสียงเข้ามาก็ต้องใช้เสียงพากย์จ้ะ จ้า พี่น้องจ้า ท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องนู๋เอ๋ Channel ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า